สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast A to Z รายการที่ทำให้คุณรู้จักหุ้นตั้งแต่ A ถึง Z วันนี้พบกันเป็น episode ที่ 26 ก็เดินทางมาถึงช่วงสิ้นปีนะครับ เราก็มาถึง episode สุดท้าย แล้วนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านมารู้จักข้อมูลหุ้นตั้งแต่ตัว A ถึงตัว Z เนี่ยวันนี้เราเดินทางมาถึงตัว Z แล้วนะครับ ก็จะ จบ episode สุดท้ายนะครับ แล้วก็ จบไปในช่วงสิ้นปีพอดีแต่ก็เราก็จะกลับมาพบกันใหม่นะครับ ก็เหมือนกับเสมือนว่าจบ season นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาขึ้นปีใหม่มาแล้วก็มาเริ่ม episode ที่ 1 กันใหม่นะครับ ในส่วนของหุ้นที่ขึ้นต้นด้วยตัว A นะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาพูดถึงหุ้นที่ขึ้นต้นด้วยตัว Z ก่อน นะครับ ก็ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยมีหุ้นที่ขึ้นต้นด้วยตัว Z อยู่ 3 ตัวเท่านั้นนะครับ2ตัว ที่อยู่ในเซตก็คือมีตัวเซนนะครับ บริษัทเซนคอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปจำกัดมหาชนก็ ธุรกิจร้านอาหารนะครับ แล้วก็ตัวซิมิโก้ บริษัทซิมิโก้แคปิตอลจำกัดมหาชนนะครับ ก็ธุรกิจหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ MAI นะครับ ก็คือตัวย่อว่า ZIGA นะครับ หรือว่าบริษัท Siga Innovation จำกัดมหาชนนะครับ บริษัททำอะไรเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกัน นะครับ ก็ข้อมูลมาจากรายงานประจำปี 62 นะครับ บริษัท Siga Innovation จำกัดมหาชนนะครับ หรือว่าตัวย่อ Siga เนี่ยเป็นผู้ผลิตท่อเหล็กโครงสร้างประเภท Pre-Sink นะครับ Pre-Sink โครงสร้างเหล็ก Pre-Sink เป็นยังไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ ภายใต้แบรนด์สินค้าชื่อว่า Siga นะครับ แล้วก็ท่อเหล็กร้อยสายไฟภายใต้แบรนด์สินค้าไดวานะครับ แล้วก็ ผลิต สินค้าเพิ่มมูลค่าโดยนวัตกรรมเป็นระบบร้านค้าสำเร็จรูปที่ชื่อว่า iRetail นะครับ ก็มีอยู่ 3 ธุรกิจ นะครับ ก็คือตัวแบรนด์ Siga แบรนด์ไดวา แล้วก็แบรนด์ iRetail นะครับ ทีนี้ ตัวบริษัทเนี่ยเป็นผลิต เหล็กประเภท Pre-Sink นะครับ แต่ว่ามันเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ บริษัทเล่าไว้ในรายงานประจำปีนะครับ ก็ไล่เรียงมาถึงการผลิตเหล็กก่อนนะครับ เหล็กเนี่ยก็เราก็ทราบกันดีเป็นโลหะที่มีการใช้งานกันอย่างแพร่หลายนะครับ เหล็กก็มีความแข็งแรงแล้วก็ราคาไม่สูงนะครับ เมื่อเทียบกับโลหะอื่นๆนะครับ เหล็กเนี่ยมีการผลิต หลักๆอยู่ 3 กระบวนการนะครับ มีเหล็กขั้นต้นขั้นกลางขั้นปลายนะครับ ซึ่งของซีก้าเองเนี่ยอยู่ในประเภทอุตสาหกรรมเหล็กขั้นปลายนะครับ แต่ว่า เขาก็มีการให้ความรู้ด้วยว่าอุตสาหกรรมเหล็กเป็นอย่างไรนะครับ อันแรกเนี่ยอุตสาหกรรมเหล็กขั้นต้นเนี่ยเป็นกระบวนการการนำสินแร่หรือว่า iron ore เนี่ยมาถลุงเพื่อแยกสิ่งเจือปนในแร่เหล็กออกไปนะครับ ก็จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นลักษณะของเหล็กถลุงหรือว่าเหล็กพรุนนะครับ ซึ่ง ในอุตสาหกรรมเหล็กขั้นต้นเนี่ยไม่มีผู้ผลิตในประเทศไทยนะครับเราไม่มีผู้ผลิตในประเทศไทยที่อยู่ในอุตสาหกรรมเหล็กขั้นต้นนะครับ ถัดมาในอุตสาหกรรมเหล็กขั้นกลางเนี่ยเป็นการนำเหล็กที่ถลุงเนี่ยรวมถึงเศษเหล็กเนี่ยไปหลอมปรับปรุงคุณสมบัติแล้วก็ส่วนผสมทางเคมีให้กลายเป็นเหล็กกล้าหรือว่า steel นะครับแล้วก็นำมาหล่อให้เป็นผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็เช่นเหล็กแท่งเล็กนะครับหรือว่า billet นะครับหรือว่าแล้วก็เหล็กแท่นใหญ่ที่เรียกว่า bloom นะครับแล้วก็เหล็กแท่นแบนหรือที่เรียกว่า slab นะครับซึ่ง ผู้ประกอบการในประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่ามีประมาณ16ราย ยกตัวอย่างเช่นบริษัทบิลคอนสตีลจำกัดมหาชนนะครับบริษัท GJ Steel จำกัดมหาชนเป็นต้นนะครับก็ ตัว G Steel ตัว Mill ก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับอันนี้เป็นอุตสาหกรรมเหล็กขั้นกลางนะครับเอาเหล็กมาหลอมปรับปรุงคุณสมบัติให้กลายเป็นเหล็กแผ่นเหล็กแท่งนะครับ แล้วก็มา ที่ ตัวอุตสาหกรรมเหล็กขั้นปลายก็เอาเหล็กกึ่งสำเร็จรูปเนี่ยไปผ่านกระบวนการแปรรูปซึ่งหลักๆก็มี2ขั้นตอนนะครับ1ก็คือเป็นการ ลดหรือการเปลี่ยนรูปทรงนะครับก็จะได้แผ่นเหล็กรีดร้อนเป็นม้วนนะครับได้เหล็กเส้นได้เหล็กโครงสร้างรูปพรรณหรือ เอาไปตกแต่งในขั้นสุดท้ายให้เหล็กมีรูปทรงและคุณสมบัติตามต้องการนะครับก็เช่นการรีดเย็นการเชื่อมการชุบสังกะสีเป็นต้นนะครับซึ่งมีผู้ประกอบการในประเทศไทยเนี่ยกว่า100รายนะครับเช่นบริษัท Pacific Pipe จำกัดมหาชนบริษัทเอเชียเมทัลจำกัดมหาชนเป็นต้นนะครับทีนี้เนี่ยเหล็กเนี่ยถ้าเกิด เหล็กเนี่ยถ้าปล่อยให้สัมผัสกับอากาศโดยไม่มีการป้องกันเนี่ยก็จะเกิดเป็นสนิมนะครับซึ่ง การป้องกันสนิมเนี่ยมีหลายวิธีนะครับการเคลือบสังกะสีเพื่อป้องกันการเป็นสนิมเนี่ยก็เป็นวิธีหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับเพราะว่าสังกะสีที่เคลือบไว้เนี่ยสร้างชั้นฟิล์มเพื่อปกป้องเหล็กจากบรรยากาศนะครับก็ทำให้ปกป้องการเป็นสนิม ได้เป็นระยะเวลานานนะครับการเคลือบสังกะสีเนี่ยสามารถทำได้ก่อน แล้วก็หลังขึ้นรูปชิ้นงานนะครับซึ่งการทำก่อนขึ้นรูปชิ้นงานเนี่ยเป็นการทำประเภท pre-sink นะครับอันนี้คือที่บริษัทซิก้าทำนะครับซึ่งบริษัทเนี่ยก็เลือกใช้การเคลือบสังกะสีบนวัตถุดิบก่อนขึ้นรูปชิ้นงานนะครับโดยใช้เหล็กม้วนกาวาไนซ์นะครับซึ่งผลิตจากเหล็กรีดร้อนหรือเย็นที่ผ่านการชุบเคลือบสังกะสีแบบจุ่มร้อนด้วยกระบวนการต่อเนื่องนะครับหรือว่า continuous hot dip galvanizing นะครับก็ได้มาตรฐานมอก.นะครับซึ่งเป็นการเคลือบสังกะสีตั้งแต่ยังเป็นม้วนเหล็กนะครับก็ทำให้สามารถควบคุมความหนาของสังกะสีได้อย่างต่อเนื่องทั่วถึงและก็สม่ำเสมอก็คือความหมายก็คือว่าถ้าสมมติเอาไปทำท่อนะครับสมมุติเราพูดถึงชิ้นงานที่เป็นรูปท่อนะครับสมมุติเราได้เหล็กแท่งแบนมาแล้วมารีดร้อนแล้วมารีดเย็นเรียบร้อยแล้วมา ถ้าเป็นรูปแบบของ pre-sink เนี่ยก็คือจะเอาเหล็กรีดเย็นเนี่ยไปชุบสังกะสีเลยแล้วก็ค่อยเอาไป ขึ้นรูปท่อก็กลายเป็นท่อเหล็กประเภท pre-sink นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นประเภทอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คือ จะเอาเหล็กรีดเย็นเนี่ยไปขึ้นรูปท่อก่อนนะครับออกมาเป็นท่อเหล็กดำๆแล้วก็ไปชุบสังกะสีแล้วก็กลายเป็นท่อเหล็กดำชุบสังกะสีก็จะเป็นคนละรูปแบบกันซึ่งอย่างที่เรียนนะครับบริษัทเป็นผลิตภัณฑ์เหล็กประเภท pre-sink นะครับ ซึ่งถ้าหากเทียบกับการทาสีที่ผิวเหล็กเพื่อป้องกันสนิมเนี่ยการเคลือบด้วยสังกะสีแบบ pre-sink เนี่ยก็สามารถปกป้องพื้นผิวเหล็กได้ทั่วถึงกว่าแล้วก็สามารถป้องกันการผุกร่อนได้ยาวนานกว่านะครับก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาแล้วก็ การชุบสังกะสีทำในโรงงานนะครับทำให้สามารถควบคุมมลพิษได้ดีกว่าการทาสีที่หน้างานนะครับซึ่งอาจมีสีส่วนเกิน ปนเปื้อนไปในแหล่งน้ำนะครับดังนั้นการเคลือบด้วยสังกะสีเนี่ยก็จึงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับนอกจากนี้เนี่ยอายุการใช้งานก็ยังยาวนานกว่าการป้องกันสนิมด้วยการ ทาสีอีกด้วยนะครับซึ่ง บริษัทเนี่ยมีการนำเหล็กชุบเคลือบสังกะสีแบบ Pre-Sink เนี่ย มาผลิตสินค้าเป็น2ประเภทหลักๆนะครับชื่อตราสินค้าว่าซิก้านะครับก็เป็น เหล็กสำหรับโครงสร้างที่ไม่รับน้ำหนักหรือรับน้ำหนักไม่มากนะครับ มีความยาวมาตรฐาน6เมตรนะครับเป็นลักษณะท่อเหล็กนะครับก็มีลักษณะความหนามีความหนา3ระดับนะครับระดับบางระดับปานกลางและก็ระดับหนานะครับถ้าระดับบางเนี่ยก็เหมาะสำหรับการทำงานที่ไม่ต้องรับน้ำหนักเช่นราวบันไดรั้ว นะครับถ้าขนาดปานกลางเนี่ยก็เหมาะสำหรับงานที่รับน้ำหนักพอสมควรเช่นเต็นท์นั่งร้านเฟอร์นิเจอร์ต่างๆแล้วก็ถ้าแบบหนาเนี่ยก็ เป็นโครงสร้างที่ต้องการความแข็งแรงเป็นพิเศษนะครับหรือทนต่อแรงดันเช่นคอกเลี้ยงสัตว์ท่อน้ำโรงเพาะชำเป็นต้นอันนี้คือผลิตภัณฑ์แรกก็คือเหล็ก Pre-Sink ตราซิก้านะครับเอาไปทำโครงสร้าง อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งเนี่ยก็คือท่อเหล็กร้อยสายไฟภายใต้ตราสินค้าที่ชื่อว่าไดวานะครับโดยท่อเหล็กร้อยสายไฟเนี่ยก็คือเป็นท่อที่ไว้สำหรับปกป้องสายไฟนะครับ ภายในท่อเนี่ยไม่ให้มีความเสียหายมาจากภายนอกเช่นถูกกระแทกหรือถูกสารเคมีนะครับก็มีความยาวมาตรฐาน3เมตรนะครับก็มีท่อตรงชนิดบางนะครับเหมาะสำหรับในงานในอาคารแล้วก็ท่อตรงชนิดหนาปานกลางนะครับสำหรับงานภายนอกอาคารแล้วก็ท่อตรงชนิดหนาสำหรับฝังดินหรือว่าอยู่ในพื้นคอนกรีตได้นะครับแล้วก็มีท่อโค้งสำหรับการเดินเข้ามุมแล้วก็มีข้อต่อสำหรับ การไปทำเป็นข้อต่อนะครับ ก็เป็น2ธุรกิจที่บริษัททำเป็นหลักนะครับตัวเหล็ก Pre-Sink เนี่ยในช่วง3ปีที่ผ่านมาเนี่ยปี60เนี่ยมีสัดส่วนประมาณ 90% ปี61เนี่ย 90% แล้วก็ปี62เนี่ยมีสัดส่วน 85% ส่วน ตัวท่อเหล็กร้อยสายไฟเนี่ยก็มีสัดส่วนประมาณ 10% ในปี 60 10% ในปี 61 แล้วก็ เป็น 15% ในปี 62 นะครับทีนี้มันมีอีกธุรกิจหนึ่งที่บริษัททำเป็นนวัตกรรมนะครับก็คืออยากจะสนับสนุนการทำธุรกิจของลูกค้าเพราะว่า พบว่าการก่อสร้างร้านค้าเนี่ยประสบปัญหาเรื่องระยะเวลาในการก่อสร้างที่ไม่สามารถควบคุมงานให้สำเร็จได้ตามกำหนดด้วยปัจจัยเรื่องแรงงานหรือว่าสภาพแวดล้อมนะครับก็เลย คิดนวัตกรรมร้านค้าสำเร็จรูปแบบ modular นะครับเป็นการสร้างร้านค้าภายในโรงงานนะครับโดยแบ่งการสร้างโครงสร้างเป็นส่วนๆแล้วก็ไปประกอบที่หน้างาน นะครับก็สามารถควบคุมเวลาแล้วก็คุณภาพในการสร้างได้นะครับเนื่องจากการผลิตส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในโรงงานไม่มีปัญหาเรื่องสภาพแวดล้อมแล้วก็คุมการผลิตให้ได้คุณภาพได้ด้วยนะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับหรือว่าสวทช.นะครับ ก็เป็นสัดส่วน มีชื่อแบรนด์ว่า iRetail นะครับถ้าเราพูดให้เห็นภาพเนี่ยบริษัทก็เป็นลักษณะของโมดูลนะครับโลหะนะครับก็ทำเป็นกล่องๆแล้วก็สามารถเอาไปต่อเป็น ที่หน้างานได้นะครับเราอาจจะนึกภาพของร้านกาแฟที่อยู่ตามสถานีบริการน้ำมันนะครับก็เป็นกล่องๆเหลี่ยมๆนะครับออกมาแล้วก็เอามาตั้งแต่ว่าสัดส่วนในช่วง3ปีหลังเนี่ยก็ยังมีรายได้ในส่วนนี้ไม่มากนะครับแต่ว่าก็ถือเป็นธุรกิจใหม่ของตัว บริษัทตัวซิก้านะครับก็ ตัวซิก้าเองเนี่ย ในช่วงปี 60 61 62 ที่ผ่านมาเนี่ยผลประกอบการก็ มีกำไรต่อเนื่องนะครับบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI ช่วงเดือนสิงหาคมปี 60 นะครับแล้วก็ ตลอดปี 60 เองเนี่ยบริษัทมีรายได้ราว 900 ล้านบาทนะครับก็ มีกำไรสุทธิ 131 ล้านบาทนะครับปี 61 อยู่รายได้ 871 ล้านบาทนะครับก็ drop ลงเล็กน้อยแล้วก็กำไรอยู่ที่ 42 ล้านบาท ปี 62 เนี่ยอยู่ที่ รายได้อยู่ 795 ล้านบาทก็ลดลงมาอีกนะครับแต่รายกำไรก็ลดลงเช่นกันอยู่ที่ 35 ล้านบาท ปี 63 ปีนี้นะครับ รายได้ผ่านมาแค่ 3 ไตรมาสนะครับผ่านแค่มาแค่ 3 ไตรมาส 9 เดือนนะครับรายได้เนี่ยทำไปแล้ว 782 ล้านบาทนะครับก็เฉียดเฉียดจะได้เท่าปี 62 แล้วนะครับแล้วก็กำไรเนี่ย ทำได้ 79 ล้านบาทนะครับก็ เป็น 2 เท่าของปี 62 แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าในปี 63 เนี่ยตัว บริษัทเองเนี่ยทำรายได้ขึ้นมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับราคาล่าสุดของหุ้นเนี่ยอยู่ที่ 2.88 บาท นะครับโดยที่ช่วงที่ต่ำสุดลงไปในช่วงต้นปีเนี่ยลงไปเหลือ57 ตังค์เท่านั้นเองนะครับก่อนที่จะขึ้นไปสูงสุดแถวๆสัก 3.14 บาท ถ้าคิดค่า PE ย้อนหลังเนี่ยอยู่ที่ ค่า PE อยู่ที่ 17 บาทนะครับมี Market Cap อยู่ประมาณสัก 1,500 ล้านบาทเทียบกับ กำไรล่าสุดเนี่ยทำได้ ระดับ 79 ล้านบาทถ้าดูเต็มปีเนี่ยคงจะได้สัก เฉียดเฉียดร้อยนะครับถ้าเกิดทำมาตรฐานขนาดนี้เนี่ยก็คิดเป็นค่า PE อยู่ตกสัก forward สักตกสัก 15 เท่านะครับหุ้นจดทะเบียนอยู่ ในตลาดทรัพย์ MAI นะครับโดยที่ มี ผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยอยู่ในกลุ่ม งามจิตเจริญนะครับโดยที่มีคุณสุภกิจงามจิตเจริญเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับก็ ถือว่าเป็นหุ้นที่ มีนวัตกรรมนะครับแล้วก็เป็น หุ้นที่มีกำไรอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับก็ตลอดย้อนหลังไป3ปีนะครับก็มีรายได้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอแล้วก็ปีนี้ก็ทำผลงานได้ดีด้วยนะครับสำหรับบริษัท ซิก้า อินโนเวชั่นจำกัด มหาชนนะครับวันนี้ก็ข้อมูลมีไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็ถือว่าได้ความรู้นะครับเกี่ยวกับธุรกิจของตัว เกี่ยวกับธุรกิจเหล็กนะครับทั้งขั้นต้นขั้นกลางขั้นปลายแล้วก็ตัวซิก้าเองเนี่ยก็อยู่ในธุรกิจเหล็กขั้นปลายนะครับเอาตัวเหล็กเนี่ยมาชุบสังกะสีนะครับแบบ pre-sink แล้วก็ขายออกไปใน ให้กับ การใช้งานด้านการก่อสร้างต่างๆนะครับก็ ลองมาทราบข้อมูลแล้วก็ลองเอาไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจลงทุนดูนะครับสำหรับตัว ซิก้าหรือว่าบริษัทซิก้าอินโนเวชั่นจำกัดมหาชนนะครับ episode นี้ episode ส่งท้ายปีนะครับก็ ถือว่าจบ season ไปนะครับสำหรับ รายการ Charoenjit Podcast A to Z นะครับผ่านมา26 episode นะครับความตั้งใจของผมก็คือพอขึ้นปีใหม่นะครับขึ้นรอบใหม่ก็จะมาอัปเดตหุ้นไล่เรียงจากตัว A ไปจนถึงตัว Z ก็ไล่ไปตั้งแต่ episode 1ถึง episode 26 อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าก็คงจะถือว่าก็คือว่าเราก็เข้าสู่ season 2ไปนะครับแล้วก็พบกันทุกวันเสาร์เช่นเคยนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับทุกท่านก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นSpotify Apple Podcast นะครับ Podbean SoundCloud นะครับใน Blockdit นะครับแล้วก็ตัว YouTube นะครับก็ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เรามาพบกันใหม่ในซีซั่นถัดไปของ Charoenjit Podcast A to Z นะครับรายการที่จะทำให้ทุกท่านได้รู้จักหุ้นตั้งแต่ A ถึง Z นะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปแล้วก็ซีซั่นใหม่ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ